ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเลี่ยม รูปหล่อลอยองค์เป็นงานเลนนะครับงานเลนดำแซมส้มนะครับ แต่เราจะไม่ทำแบบแซมส้มธรรมดา <coughs> เราจะทำพิสดารนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นออกมารูปแบบไหนนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับมีความหนา12 มิลนะครับ ตัวนี้ใช้แกน 12 มิลได้ครับเพราะว่าความหนานี่ สามารถเข้าแกนแล้วยังมีเหลือให้เราได้ปิดฝาหน้าฝาหลังได้พอดีนะครับ เพราะว่าฐานจริงๆแล้วหนาไม่ถึง 12 นะครับแต่ความหนารวมหลังองค์พ่อปู่กับองค์ หัวเข่า จะเป็น 12 มิลนะครับ เราต้องใช้แกนที่ หนาประมาณนี้ครับ เพื่อให้พ้นหลังและ ฐานขององค์พระนะครับ อันนี้ใช้แกนหนา 12 มิลได้นะครับแต่ลูกค้า เขาต้องการดำแซมส้มนะครับเพราะฉะนั้นสีส้มมันมีอยู่ที่ 3 มิลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำในรูปแบบที่ คล้ายๆรูปแบบของ หลวงพ่อรวยที่เลี่ยมปิดหูห่วงนั่นเองนะครับ คือเลี่ยมเลนปิดหูห่วงนะครับ ตัวนี้มันจะเพิ่มความซับซ้อนมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำได้แล้วนะครับจุดนี้มันจะ ทำให้งานเรามันแตกต่างนะครับ เดี๋ยวแตกต่างยังไงเพื่อนๆต้องดูให้มันจบเลยนะครับ นี่ครับเราหาบล็อกตัวเมียนะครับที่เราคิดว่าเราถ้าเลี่ยม ปกตินะครับสมมุติว่าเพื่อนๆจะเลี่ยมปกติเพื่อนๆใช้บล็อกตัวไหนก็เลือกบล็อกตัวนั้นนั่นแหละครับ มาใช้ในงานนี้นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆไปดูบล็อกตัวเมียนะครับ นี่ครับอันนี้ผมเลือกใช้บล็อกตัวเมียตัวนี้นะครับ คือในตัวเพจตัวนี้มันจะพอดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ มันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับเพื่อนในการเลี่ยมงานที่จะออกมาแบบไม่เหมือนใครนะครับเอาแบบไม่เหมือนใครไปเลยนะครับ โอเคนะครับเป็นงานเลนนะครับแต่ถ้างานปกติธรรมดาก็คือง่ายๆก็คือเข้าแกนแล้วก็ประกบฝาจบแต่นี่มันเป็นเลนไงครับมันถึงต้อง พิถีพิถันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อนๆหาความหนาขององค์พระ นะครับองค์นี้ สรุปแล้วคือใช้แกน 12 มิลนะครับ ทีนี้โจทย์ของเราก็คือดำแซมส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมีปากกา2อย่างนะครับปากกาเลนเซอร์ตัวนี้ไม่ได้ เสริมเจ้าตัวก้าน cotton bud นะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาทฤษฎีมาให้ดูก่อนครับนี่คือทฤษฎีนะครับ นี่เดี๋ยววาด เพื่อนๆเตรียมแกนเสร็จเพื่อนๆก็วาด เอาเพจหรือบล็อกตัวเมียที่เราเลือกมาแล้วนะครับ กะว่าครอบองค์พระพอดีสวยวาดแล้วครับแล้วก็เอาปากกาเปิดบล็อกวาดไปอีกชั้นหนึ่งนะครับให้มันเป็นเส้น ให้มันมีช่องไฟ1มิลอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ มันมีเส้นนอกกับเส้นในนะครับ ทีนี้เราก็จะได้นะครับ ช่องว่าง1มิลนะครับ อันนี้สมมุติเป็นแกนพระนะครับนี่เป็นแกนสีส้มตัวเมื่อกี้นี่แหละครับ สมมุติเป็นแกนนะครับ นี่ตอนนี้แกนยังหนา9มิลอยู่นะครับนี่สมมุตินี่เป็นแกนสีส้ม9มิลนะครับ ให้เราวาดเพจลักษณะนี้เอาทิ้งปีก8มิลนะครับทิ้งปีกประมาณ8มิลเผื่อไว้ใช้ตัวหนีบได้นะครับเพื่อน <coughs> นี่คือพ่อปู่นะครับ ชิ้นงานของเรานะครับ <coughs> นี่ครับส่วนข้างในนี่คือส่วนที่เราจะเลื่อยเข้ามานะครับดูเส้นข้างในนะครับเพื่อนเส้นวงในนะครับ เส้นนี้คือเส้นที่เราจะเลื่อยนะครับส่วนเส้นวงนอกเราจะไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไว้เผยสีส้มนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เราจะเลื่อยเส้นข้างในมาก่อนเลื่อยหยาบๆมาก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยตะไบหาเส้นได้ครับเพื่อนเห็นไหมฮะ อย่าเลื่อยเลยเส้นนะครับ เราเลื่อยหยาบๆมาวงนอกวงใช่ครับอย่าถึงเส้นนะครับ นี่ครับอะคริลิกมันจะหนา9มิลนะครับตัวนี้ใช้อะคริลิกส้มใส3มิลเนี่ยประกบกัน3แผ่นนะครับ มันจะได้อะคริลิก9มิลนะครับ ซึ่งมันพอดีกับงานนี้เลยครับ ที่เราต้องใช้ความหนา12มิลนะครับ เนี่ยครับใช้อะคริลิก3แผ่นประกบกันด้วยกาวร้อน ใช้กาวร้อนนะครับ3มิลถ้าท่านใดยังไม่ถนัดกาวร้อนใช้น้ำยาประสานอะคริลิกธรรมดาเลยนะครับส่วนวิธีการประกบเนี่ยผมลงให้ดูหลายรอบแล้วนะครับเพื่อนๆลองไปทบทวนดูนะครับ ทำให้มันชิวๆแล้วมันจะง่ายมากเลยครับ อันนี้เป็น9มิลนะครับเดี๋ยวไปทีละขั้นนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังสงสัยว่าผมจะทำอะไรใช่ไหม นี่คือ9มิลนะครับ นี่ครับ งานรูปแบบนี้ถ้าเพื่อนๆทำได้นะครับมันก็จะเป็น ความ ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้อะคริลิก1มิล1.5 มิลใสนะครับใสนะครับ 1.5 มิลใสนะครับ2แผ่นนะครับ จะมาทำนะครับแกนเสริมหน้าหลังนะครับ หรือว่าแกนเสริมบนล่างนั่นเอง นะครับ 1.5 มิล2แผ่นเท่ากับ3มิล รวมกับ9มิลเป็น12มิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเอามาทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นี่ครับคือมันลงตัวมากเลยนะครับสำหรับโจทย์นี้ นี่ครับ อะคริลิก 1.5 มิล ในกรณีเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดว่าโจทย์เพื่อนๆทำมาแล้วมันต้องใช้1มิลก็1มิลก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง 1.5 นะครับเราต้องการโชว์นะครับให้สีส้มนะมันมีความสว่างนะครับเพราะงานเลนดำแซมส้มถ้าเกิดเราฉีดสีดำไปนะครับมันจะไปปิดแผ่นสีส้มหมดเลยนะครับแต่เราไม่เอานะครับ เราต้องการให้ฉีดสีดำไปแล้วยังคงความ เห็นสีส้มจากด้านหน้ามาอีก1มิลนั่นเองนะครับ มันจะเพิ่มนะครับเสน่ห์ในการ ความสวยงามของงานเลี่ยมของเรานะครับซึ่งดำมันจะไม่ปิดทึบนะครับมันจะมีส้ม แลบออกมานั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ใช้เพจตัวเดิมนะครับเพื่อนๆจำไว้เพื่อนใช้ตัวไหนก็ตัวนั้นเลยนะครับ เพจหรือว่าบล็อกตัวเมียตัวเดิมนะครับที่เราวาดก่อนหน้านั้น เอามาวาดกับอะคริลิกใส 1.5 มิลนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆทำตามไปก่อนได้เลยนะครับถ้า ท่านใดเจอโจทย์ลักษณะนี้นะครับนี่ครับ วาดเข้าไปชิดๆด้วยปากกา 0.5 นะครับ ดินสอ 0.5 นะครับ ให้มันชิดๆเลยนะครับ เพจตัวเดิมตัวเดียวกันเลยนะครับเนี่ยมันจะได้เส้นนี้ครับเนี่ยถ้าอยู่ในแกนมันจะได้เส้นนี้นะครับเดี๋ยวพอประกบมาแล้วมันจะอยู่เส้นนี้ นะครับ เส้นนอกนะครับไม่เกี่ยวกับเส้นในนะครับ นี่อันนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็ตัดมาประมาณนี้ทิ้งปีกประมาณ7มิลนะครับ ประมาณนี้เลยประมาณ7มิลแล้วส่วนบนก็สูงๆไว้นะครับส่วนด้านล่างก็เอามาสูงๆไว้นะครับเผื่อได้แต่งกระหนกแต่งอะไรนะครับ นี่ครับสูงประมาณนี้ ทำอย่างนี้2แผ่นนะครับ ไอ้เจ้าแผ่น 1.5 มิลนะทำ2แผ่นนะครับเพราะเราจะประกบบนกับล่างนะครับ นี่ครับมันจะมาอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับตำแหน่งเส้นนอกเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับเพื่อน เราไปทำมา2แผ่นนะครับ มันก็จะเป็น 12 มิลนะครับ นี่ครับขีดแผ่นที่2ก็ทำลักษณะเดียวกัน ครับคือวาดชิดๆครับตัวนี้มันจะเป็นตัวฝาประกบเสริมนั่นเองนะครับเพื่อนมันจะเป็นตัวที่เราจะต้องฉีดด้วย น้ำยาประสานอะคริลิกสีดำนะครับ นี่ มันจะมาลักษณะนี้แต่เราจะเดินน้ำยาประสานอะคริลิกสีดำนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราเลื่อยตามลักษณะนี้เลยนะครับ ครับเลื่อยตามเส้นที่เราวาดชิดๆนะครับแล้วก็ไปตะไบแต่งให้มันสวยงามนะครับ เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมที่เราจะ ประกบนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงเจ้าตัวแกนสีส้มเดี๋ยวผมจะต้องไปแต่งก่อนนะครับเพื่อนแต่งให้ เขาสามารถเข้าองค์พระได้พอดี ได้เกือบพอดีนะครับกะว่าลนไฟนิดหน่อยก็ดันองค์พระไปปึ้งนึงก็สามารถล็อกแกนได้อะไรประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับว่าพอเราครอบไปแล้วนะครับเขาจะมีระยะเหลือ1มิลนะครับเพื่อนเจ้าตัวแกนสีส้มเนี่ยมันจะโผล่มา1มิลเห็นไหมฮะ ถ้าเราลอกกระดาษเสร็จแล้วมันจะสามารถเห็นสีส้มชัดเจนนะครับ ทีนี้เวลาเราเดินน้ำยาไปนะครับเห็นไหมครับเวลาเราเดินน้ำยาไป มันก็จะเห็นสีส้มซึ่งเป็นความสว่างสวยงามมานะครับโดยที่มันจะไม่ทึบไปหมดนะครับแต่ในกรณีถ้าเราจะทำให้มันทึบไปหมดเนี่ยเราก็แค่ ยิงสีดำลงไปนะครับก็จบ นะครับเนี่ยแกนใสเดี๋ยวเราจะฉีดด้วยเจ้าน้ำยาสีดำตัวนี้ครับ วิธีฉีดนะครับเพื่อนๆถ้ามองย้อนหลังถ้าเพื่อนได้ชมคลิปการฉีดของ หลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัดนะครับ คลิปก่อนๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าที่ผมเลี่ยมปิดหูห่วงงานเลนนั่นแหละครับผมใช้หลักการเดียวกันนั่นแหละครับแต่มันจะเพิ่มเสน่ห์ให้เราได้เยอะมากเลยนะครับเพื่อนกับชิ้นงานที่มันยากขึ้นมาอีกนิดนึงแต่มันได้ใจนะครับเพื่อน มันได้ความสวยงามได้การพัฒนาฝีมือนะครับว่าเราดำแซมส้มก็จริงแต่ไม่ให้ดำเนี่ยมันไปปิดบังความงดงามของสีส้มนะครับแต่เราจะเผยความงดงามของสีส้มเข้ามาอีก1มิลนั่นเองนะครับเพื่อน เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยครับ 1.5 มิลหน้าหลังนะครับ เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่ง เจ้าตัวแกนข้างในนะครับก่อนแล้วก็ เราค่อยมา เดินน้ำยากันแต่ว่าจะเดินในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อน ซึ่งตอนนี้ ผมบุกงานชุดอยู่นะครับมีอยู่ประมาณ3ชุดนะครับก็ใกล้จะแล้วเสร็จทุกชุดแล้วครับก็เลยไม่มีเวลา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันก็เลยหายไป2วันนั่นเองนะครับ งานชุดมันมานะครับมาเยอะนะครับ เคลียร์ไม่ทันนะครับเพื่อนนี่แหละครับถ้าเราปฏิบัตินะครับ ใน รูปแบบของการพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆนะครับงานเราจะไม่มี การยุบเลยครับเพื่อน เดี๋ยวมาดูนะครับไอ้เจ้าตัวทำขีดขอบข้างไม่ใช่เจ้าตัวปากกาเปิดบล็อกนะครับเพื่อนเลือกใช้ cotton bud แบบไหนกันเอ่ย อันนี้เป็นตัวมินินะครับต้องใช้มินินะครับ มินิคือแกนมันเล็กนะครับมันมี2ไซส์นะครับคือ เจ้าตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับเพื่อน เจ้าตัวมินิแกนมันจะรูมันเล็กมากนะครับแต่เวลามันใส่ไปแล้วมันจะได้ระยะ1มิลพอดีนะครับแล้วก็สวยแน่นนะครับ พอดีผมเห็นบางท่านใช้ตัวใหญ่อยู่คือมันหลวมแล้วหลวมขอกขอกแขกแขกไปนะครับก็เลย เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับสำหรับการทำเจ้าตัวขีดเปิดบล็อกนะครับเห็นไหมครับมันจะเล็กมากเลยไม่สามารถใส่ดินสอเลนใส่ปากกาเลนเซอร์ได้นะครับ ตัวนี้คือถูกแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ รูมันจะเล็กมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการลนไฟด้วยไฟฟู่อ่อนๆนะครับแต่เราจะลนที่ปากกานะฮะ เราจะลนที่ตัวปากกานะครับลนอ่อนๆนะครับอย่าลนแช่แรงนะครับเดี๋ยวมันจะ พานไม่ติดเอากันพอดีนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟฟู่นะครับลนพอให้เจ้าตัวปลายปากกาเนี่ยเขาร้อนๆอุ่นๆนะครับแล้วเราจะไปเสียบเข้ากับด้าม cotton bud นะครับมันจะพอดีเลยละครับเพื่อนเห็นไหมฮะลนพอดีๆนะครับ ครับ นี่ไฟฟู่เปิดแล้วนะครับพอดีกล้องมันไม่สามารถจับแก๊สตัวนี้ได้นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็แหย่เข้าไปอย่างนี้ครับเพื่อน แหย่เข้าไป นะครับหมุนนิดนึงกดนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราไปลนกับตัว cotton bud เนี่ยมันจะยุ่ยเลยครับ cotton bud มันจะอ่อนแล้วมันจะเสียทรงนะครับ นี่ครับ ดันเข้าไปกันเนี้ยมันก็เข้าแล้วครับเพื่อน เข้าอยู่ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใช้ คัตเตอร์นะครับ เราใช้คัตเตอร์ ถ้าเพื่อนมีไฟฟู่ก็ไฟตะเกียงนั่นแหละครับ คือลนเข้าปลายเจ้าตัวปากกาก่อนนะครับให้ความร้อนไปตกอยู่ที่ปลายของปากกานะครับ พอเราเอา cotton bud แหย่เข้าไปมันก็จะสวมได้พอดีนะครับแล้วเราก็เอาคัตเตอร์นะครับตัดนะครับกรีดตัดลงลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัดลงลักษณะนี้ นี่ ถ้าเราใช้เจ้าตัวคัตเตอร์ก้านใหญ่นะครับมันจะหลวมนะครับเพื่อนตัวนั้นจะ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับในระยะที่ขีดมาแล้วนะครับ นี่ครับมันจะได้ระยะ1มิลพอดีนะครับ พอดีไปเห็นของเพื่อนๆบางท่านนะครับทำค่อนข้างผิดพลาดนิดนึงก็เลยเอาตัวนี้มาแนะนำเสริมนะครับ เสริมเติมนะครับเดี๋ยวผมจะมาขีดให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับแล้วการทำงานของเรามันจะไม่มีการ พิ้วเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวขีดดูให้ก่อนนะครับ นี่ครับใช้ดินสอขีดกันให้เนียนเลยนะครับ นี่ครับ ขีดลงไปเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันจะได้ระยะ1มิลพอดีเลยนะครับเพื่อน นี่ครับเดี๋ยวทดสอบกันให้ดูเลยนะครับ มันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำใช้เองได้ก็ดีนะครับไม่ต้องไปซื้อเขาแท่งละ10 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับมาดูเทคนิคการทำ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะมาเดินเจ้าตัว ฝาเสริมนะครับฝาเสริมหน้าหลังเจ้าตัว 1.5 มิลหน้าหลังนั่นแหละครับ เราจะมาดูวิธีการเดินก่อนนะครับค่อยๆขยับไปที ละขั้นนะครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถย้อนคลิปไปดูนะครับแล้วก็ ค่อยๆทำความเข้าใจเอาละกันนะครับเพื่อน เพราะงานสเต็ปนี้มันเป็นการเพิ่ม นะครับเพิ่มเทคนิคการทำงานเข้ามาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเดินน้ำยากันนะครับเราค่อยๆทำไปกันนะครับค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเต่า หลวงพ่อทองลักษณะนี้นะครับก็เอารูปแบบมาฝากเพื่อนๆนะครับคือการเลี่ยมเข้าทรงประมาณตามทรงนะครับเพื่อนๆก็เลี่ยมตามลักษณะนี้ง่ายๆถ้าว่าเราคิดสไตล์รูปแบบการที่จะแทงกระหนกอะไรไม่ได้เราก็เลี่ยมตามทรงองค์พระไปเลยนะครับลักษณะนี้นะครับ ส่วนวิธีการเปิดบล็อกอะไรเพื่อนๆก็ ลองย้อนเข้าไปชมนะครับในคลิปการเลี่ยมพระเบื้องต้นได้นะครับว่าเราควรใช้นะครับบล็อกตัวผู้นะครับ กี่มิลนะครับตัวนี้ก็จะใช้บล็อกตัวผู้ 2.5 มิลนะครับใช้สีออกแสดๆตาลสักหน่อยก็เป็นสีเขียวสีตองอะไรพวกนี้นะครับ แล้วบล็อกตัวเมียนะครับเราก็ใช้ไม้อัดเปิดบล็อกนะครับแต่ถ้าท่านใดสะดวกที่จะใช้เป็นอะคริลิก4มิลนะครับ ผมก็แนะนำได้นะครับก็คือมันก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ถือว่าใช้ได้ดีเพียงแต่ว่า มันค่อนข้างเปลืองนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันค่อนข้างมีราคานะครับแต่ส่วนเจ้าตัวไม้อัดเปิดบล็อกเนี่ยมันแผ่นหนึ่งราคาแค่15 บาทนั่นเองแต่ทำงานออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนั่นแหละครับ เหตุผลมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือว่าก็ไม่อยากให้เพื่อนๆได้สิ้นเปลืองอะไรมากมายนะครับใช้ไม้อัดเปิดบล็อก ก็คือทำงานคุณภาพได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ส่วน การเลื่อยนะครับถ้าเราจะเลื่อยหรือว่าจะตะไบให้ตรง แน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ต้องฝึกนะครับแล้วก็เราจับใบเลื่อยเราก็ต้องตะไบให้มันตรงนั่นเองนะครับอย่าให้มันเอียงหรือมันกินในกินนอกนะครับเพื่อนการเปิดบล็อกก็ต้องเปิดแยกส่วนนะครับเปิดตัวผู้เสร็จค่อยมาเปิดตัวเมียตามแบบฉบับนะครับ ถ้าเราเปิด ระบบรวดเดียวจบมันมีโอกาสที่เราจะเบี้ยวได้เยอะเลยล่ะครับ ค่อยๆฝึกค่อยๆทำกันไปนะครับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับที่เจอปัญหาอะไร ปรึกษาเข้ามาผมก็ให้คำแนะนำได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับมันอยู่ที่ตัวของเพื่อนๆเองนะครับที่ว่าจะฝึกจะฝนนะครับส่วนท่านใดถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องรอมีนานู่นแหละครับเพราะว่า ผมจะเปิดเป็นทางการนะครับ เพราะตอนนี้ตลาดเขาไม่ให้เข้าเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูการเดินน้ำยากันครับสวัสดีครับ